สวัสดีค่ะนุกเปิ้ลครัวโลกเหนือค่ะวันนี้สิพาไปปลูกมันค่ะ ปลูกมันฝรั่งใส่กระป๋องน้ำ <laughs> คนหน่อยก็ม่วนมวนเด้อค่ะพี่น้องไปจ้ะไปปลูกมันนำกันจ้า
Kommer fra. Ikke nå, ikke nå. Jeg skal si fra.
<laughs> สมีน้องช่วยมาม่าปลูกมันเหรอคะ ค่ะ ไปไปไปคนลูก ยาย ได้อีหยังเนาะในกระแปงนั่นสิมาปลูกมันช่วยลูกสาวเนาะบุกหิมะปลูกเลยเด้อค่ะ <laughs> นี่เด้อค่ะ มันกะเปิ้นจะเอาไว้ให้เพิ่นแตกหนอจังสีเนาะค่ะเนาะแล้วก็จังสิได้เอามาลงปลูกเนาะค่ะเนาะอันนี้ อันนี้หัวหัวสีขาวเด้อค่ะเพิ่นก็มาห่อใส่ถุงไว้แล้วก็รอให้เพิ่นแตกค่ะรอให้เพิ่นแตกจังซี่แล้วก็จะเอาลงปลูกค่ะอันนี้เจาะตูดเด้อค่ะ เพื่อให้น้ำไหล นี่ค่ะ เราจะเจาะให้เป็นรูจั่งซี้นะคะเด้อ เพิ่นก็ยายก็สิพากันเฮ็ดให้หมดนี่ค่ะเรามาปลูกกันเนาะค่ะเนาะ Heia!
Hei, hei.
<laughs> Kosetid!
Ja. Altså, jeg må ta og rydde her sånn etter hvert, men
Ja.
ja.
Litt og litt. Jeg skal plante potet.
Ok.
Ja.
Potet?
Ja.
Å ja. I de der?
Ja.
Ok. Det er bra.
เพื่อนบ้านค่ะ เพิ่นกับเมียนเฮียนเพิ่นคือกัน เว้าภาษาเพิ่นบ่เก่งดอกค่ะพี่น้อง แต่ก็พอสื่อสารหูเรื่องอยู่ค่ะ คุยกับเพิ่นก็พอได้หูเรื่องหูราวแน่เนาะค่ะเนาะ จะเสร็จแล้วค่ะ อันสุดท้ายแล้วมั้งยาย อันสุดท้ายแล้วค่ะ ไอ้ต้องตูดต้องตูดเพิ่นสิหนาหนาแน่เด้อค่ะเด้อเพิ่นเลยเอาเลื่อยมาเลื่อยเอา จะง่ายแน่เนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเตรียมอุปกรณ์การปลูก แบบบ่ได้ซื้อเด้อค่ะเด้อนี่แบบบ่ได้ซื้อ กระป๋องน้ำเพิ่นใส่แล้วมาปลูกกันเลยค่ะ คุณยายพ่อได้ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ขุดดินทวนๆเลยค่ะ เพื่อนบ้านก็ใส่คือกันข้างหลัง เป็นไดยาย พอได้ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วเปิ้นปลูกใส่ถุงเด้อค่ะ ใส่ถุงร้านค้า ก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะเด้อแต่เปิ้นตอนนั้นเปิ้นยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งค่ะ ค่ะ อันบ้านนี้ก็ใส่ถังน้ำค่ะ ยายพอได้ออกกำลังกายไปนำเนาะค่ะเนาะกิจกรรมหลังเลิกงานค่ะ ตรงนี้เป็นดินเก่าเด้อค่ะ ตรงที่เปิ้นก็ย้ายตักตรงนี้เป็นดินเก่าของปีกายเด้อค่ะ เด้อเปิ้นก็เลยสิเอามาใส่ ใส่ปีนี้นำแล้วก็อันนี้ซื้อมาค่ะ ดินซื้อเพิ่นมาเนาะ
เอาซุ่มดินม่วนใส่ก็พอ เอาไว้ถ้าเพิ่มเพื่อเพิ่น
จ้ะ อยากเที่ยวมากหรอบ่ยาย
ขอผ่านกล่องให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ขอผ่านกล่องผ่านกล่องกับ
ขอโทษขออภัยผ่านกล่องเนี่ย หาเก้าอี้นั่งปวดเอว
ผ่านกล่องก่อนบ่ ผ่านกล่องพี่กล่องน้องจักหน่อย มาปลูกกันเด้อพี่น้องบัดนี้มา อันนี้เปิ่นว่างไว้แล้วนะคะเด้ออันนั้นสิให้ยาย ลองปลูก ให้ ปลูกมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
เมื่อย เมื่อยละล่ะพี่น้องเอ้ยนั่งเขี่ยวหมากก่อนเศร้าแห้ง อืม พอสักก่อนเศร้าพักพักยก
พักยกก่อนบ่
อืมพักยกก่อน
เอ ถังน้ำบ่พอเลยค่ะ เปิ่นก็ยายก็เลยเอาถุงมาใส่อีกเนาะเดี๋ยวเปิ่นสิ เอาใส่อีกจักหน่อย เนาะค่ะเนาะ ให้ยายเราพักเคี่ยวหมากก่อน บ่ได้เด้เคี่ยวหมากนี่อดบ่ได้เด้นี่ แม่นบ่ยาย ตอนเปิ่นอัดคลิปอยู่ขณะนี้สองทุ่มแล้วค่ะแต่แดดยังดีอยู่เด้อค่ะ
เออ
เสร็จแล้วหนึ่งทุ่ม ลูกสาวบ่ได้ซอยปลูกปานใดเด้อค่ะปีนี้ทุกปีก็ปลูกแต่ก็ลูกสาวล่ะค่ะ ปีนี้มียายเนาะยายมาซอยปลูก ลูกสาวเพิ่นก็ไปนอนแล้วมันเดึกแล้วค่ะ ต้องขุดอีกแล้วค่ะนี่ต้องเอาอีกสัก ถุงหนึ่ง พี่เด้ยายเต็มอยู่เพียดินน่ะ
อืมนี่ก็พอแล้วอืม
ดินบ้านเพื่อนนี่เปิ้นได้ซื้อเอาเด้อค่ะเด้อที่เฮียนส่วนมากมีแต่หิน
อืม อืมถุงมือ
ที่เฮียนส่วนมากเป็นแต่หินค่ะ ถุงถุงมือเอามากับบ่ใส่เด้ นี่เด้อค่ะนี่เปิ้นปลูกใส่ถุงเด้อค่ะเด้อ ไอหัวมันเพิ่นเหลือหลายเปิ้นกะถุงบางอันก็สี่หัวบางอันสามหัวเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเดี๋ยวเปิ้นเอาดินมากบอีกเทียหนึ่งค่ะ ในแบบของเปิ้นเนาะค่ะเนาะง่ายๆสะดวกสบายกับเฮาเนาะค่ะเนาะ
เอารถน้ำบ้าน
ไปเบิ่งคุณยายรดน้ำเนาะค่ะเนาะ ปลูกแล้วรดเลยเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิได้ชุ่มชื้น
บ้านนี่บ่คือ เมืองไทยเด้อปลูกของพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้วค่ะสำหรับการปลูกมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ก็จบสิ้นเพียงแค่นี้ค่ะ ก็ บ่ได้ปลูกยากปลูกหยังเนาะค่ะเนาะเปิ้นก็ปลูกใส่ถุงเลย ปีกายนี่ก็ปลูกใส่ถุงค่ะ
คลิปปลูกมันฝรั่ง กับจบแค่นี้ล่ะค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้นี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยจ้า